สสวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆมาทอดไข่ดาวแบบไข่ขาวกรอบไข่แดงยังเยิ้มอยู่นะคะ วันนี้เราได้ไข่เป็ดมา เป็นไข่เป็ดไล่ทุ่งนะคะเพื่อนๆ ไข่เป็ดเนี่ยเขาจะมีความพิเศษก็คือไข่แดงเขาจะลูกใหญ่ ไข่ขาวเขามีหน่อยเดียวนะคะ ทอดแล้วจะกรอบมากๆ เดี๋ยวจะตอกให้ดูนะคะว่าไข่เป็ดไล่ทุ่งมันเป็นแบบไหน ไข่เป็ดไล่ทุ่งอ่ะ ตัวไข่ไข่ขาวไข่ไข่แดงเขาอ่ะจะมัน มันมากๆ เพราะเขากินหอยกินปูในนาเห็นไหม ไข่แดงเขาจะสีส้มๆ ก้อนกลมๆ เห็นไหมคะ อันนี้คือไข่เป็ดไล่ทุ่งนะคะ เพราะเป็ดอะไล่ทุ่งยังไง เวลาเขาเลี้ยงอะเขาจะเลี้ยงในนาข้าวที่เพิ่ง แบบวิทน้ำเข้าไปอะเขาก็จะไปกินหอยกินปูอะไรอยู่ในนั้น มันจะทำให้ไข่แดงของเขาอะมัน มันมากจริงๆ แล้วก็อร่อยมากๆเลย เดี๋ยวไปตั้งกระทะทอดไข่ดาวกรอบๆกันค่ะ ตั้งกระทะร้อนแล้วนะคะ เพื่อนๆใส่น้ำมันลงไปค่ะ ใส่น้ำมันลงไปแล้วก็กลิ้งน้ำมันเขานะคะ ไข่ดาวเนี่ยเหมือนจะง่ายนะ แต่บางคนก็สั่นกินให้มันยาก ต้องไข่ขาวกรอบ ไข่แดงเป็นตานี อย่างเงี้ย เออเนาะ มันก็แปลกเหมือนกัน ทีนี้เราก็จะมาไข่เป็ดเนี่ย ไข่ขาวเขาจะกรอบกว่าไข่ไก่นะเพื่อนๆ และยิ่งถ้าได้ไข่เป็ดไล่ทุ่งนะคะ โอ้ย สุดยอดจริงๆ เหยาะซอสข้าวร้อนๆนะคะ จบเลย พอน้ำมันร้อนนะคะ ใส่ลงไปแบบนี้ ทีนี้ก็ทอดเขาไปเลยค่ะ ใจเย็นๆนะคะ ห้ามเอาน้ำมันตวักไปนะ เพราะมันจะไปโดนไข่แดงอ่ะ เขาจะไม่แดงสวย เขาจะเป็นขาวเรื่อยๆเหมือนมันเป็นฝ้าค่ะ แต่ทอดไปค่ะ ทอดไปจนกว่าเขาจะกรอบ ทอดไข่ดาวนี่ พูดเยอะ <laughs> มาพูดกันเยอะนะเนี่ย อยากคุยกับเพื่อนๆนะ เหงาไม่มีใครคุยด้วย เห็นไหม ไข่แดงเขาจะสีส้มสวยเลยนะ ไข่เป็ดไล่ทุ่งอ่ะ สีมันจะต่างกับไข่ เป็ดเลี้ยงนะคะ ทอดไปเลยค่ะ ทอดจนกว่าเขาจะกรอบแบบ พูด พูดไปพูดมา ขอพูดถึงเรื่องกระทะหน่อย กระทะนี่คุ้ม คุณค่าที่คู่ควรมากเลยนะคะเพื่อนๆ ไม่ติดกระทะจริงๆ ตามที่เขารีวิวกันไว้ เลยลงทุนซื้อมา เก้าร้อยกว่าบาท เดี๋ยวจะทอดไว้นะคะ จนกว่าเขาจะกรอบเลยนะคะ อ่า เห็นไหมคะ ไข่ขาวเขากรอบแบบ แล้วไข่แดงเขายังเป็นตานีนี่เพื่อนๆเห็นไหม เดี๋ยวดูทอดอีกวิธีหนึ่งนะคะเพื่อนๆ กรอบจริง กรอบจัง แยกไข่ขาวเลยค่ะ กับไข่แดง แยกกันไว้นะคะ ทอดไข่ขาวก่อน ไข่เป็ดอะไข่ขาวเขาจะนิดเดียว ไข่ขาวเขาไม่เยอะ แต่เยอะไข่แดง อ่ะอ่ะความลื่นของกระทะ มันไม่ยอมไปกับมือเรา รับรอง ใครบอกว่านี้ไม่กรอบนะเพื่อนๆ หยุมหัวเลย แต่ว่าไปไข่เป็ดไล่ทุ่งเดี๋ยวนี้แพงเหมือนกันนะคะ แต่ก่อนซื้อใบละสองบาท เขามา เขามาขอเอาเป็ดมาเลี้ยงที่นา เขาก็ให้ฟรีก็มีนะคะ เขาขอเป็ดมาให้มากินหอยกินปูในนา เขาก็ให้ เป็ดไข่ เขาก็เดินมาให้อย่างเงี้ย โอ้โห ไข่แดงแบบ สุดยอดจริงๆเพื่อนๆ ไข่ ไข่แดงนี่มัน โอ้โห มันย่องเลยอ่ะ ต้มยางมะตูมก็อร่อยนะคะ ไม่ได้ทานนานมากแล้วเนี่ย ไข่ จะกินให้คอเลสเตอรอลขึ้นไปเลย อ่ะ พอกรอบประมาณนี้นะคะ เพื่อนๆใส่ไข่แดงลงไป นั่น เห็นไหม โอ้โห ฟองนี้สุดยอด สุดยอดจริงๆ อย่างงามเลยเพื่อนๆ รับรองได้เลย กรอบ จะวุ้นๆมันหน่อยนะ อืม โอ้ my god อย่างนี้เลยค่ะ เดี๋ยวจะไปผ่าความเยิ้มให้ดูค่ะ มาค่ะ เดี๋ยวจะมาดู ผ่าดูความเยิ้มกันนะคะ ไข่เป็ดรับรองความเยิ้มเขาได้เลย นี่ เห็นไหมคะ อันนี้นะมันเป็นซอสแม็กกี้นะ ใส่พริกป่นลงไป เพราะผู้หญิงแซ่บๆอย่างเราต้องเพิ่มความแซ่บนะคะ นี่เลย แค่นี้เองเพื่อนๆ ทานกับข้าวนะ เป็นมื้อที่พิเศษที่สุดแหละ อืม อืม ลองไปทำกันดูนะคะ แต่คิดว่าเพื่อนๆคง ทอดไข่กันเป็นแหละ ก็เลยอยากมาแค่คุยด้วยแค่นั้นแหละค่ะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับครอบครัวหิ่งห้อยด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ